สองนาทีแล้ว นาทีเกินปอ เออ เออเฮ้ย แอวมันไปไหน
เอาผู้ใหญ่เรื่องเอาผู้ใหญ่เรื่อง
มานับฝั่งน้ำเงินนี่ อาหารที่ชอบเนื้อแดดเดียว ฝั่งแดงนี่อาหารที่ชอบข้าวขาหมู
ตีศอก
มา ว่ากันไป ว่ากันไป สับไปเสียบไป
โอ้ลุกขึ้นมาลุกลุกลุกไอ้น้องลุก
อะไรทำไม
ลุกแล้วลุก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 กรรมการนับแล้ว สู้ต่อสู้ต่อนะ
จะฟังเตี้ยจะฟังเตี้ย แปด ไหวไม่ไหวเอาสู้
โอ้ หมดยกหมดยกละครังช่วยละครังช่วยโอ้โหดูมันเดินเข้ามุมดูไอ้หนุ่มขาหมู
กับไอ้หนุ่มเนื้อแดดเดียว
โอ้โห เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เอา แม่ปะหลวงอยู่ไหนขอเสียงหน่อย ดู โอ้โห สุดยอดเขาก็ต้องถามหาน้ำเงินอยู่เสริมงามพ้น
โอ้โห
อ่า
วันนี้วันนี้ทีมงานเครื่องเสียงนี้ได้ใจมากๆ ถ้ามวยคู่สุดท้ายให้ทีมงานเตรียมเพลง รอเมียพี่เผลอให้กับท่านผู้กองหน่อยนะ
จบคู่นี้แล้วเราเข้าพิธีการครับท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติครับเข้าพิธีการ
ครับผม วันนี้น้องตุ้มหรือว่าน้องไม้พยุงนะครับ ภาษาเหนือเขาฮ้องตุ้ม ภาษากลางเขาเรียกพยุง วันนี้น้องพยุงนะครับ มาที่แม่ปะเผินนะครับ ภาษาเหนือว่าน้องตุ้มน้องตุ้ม
นะ
ภาษากลางเขาบอกน้องพยุง
เออ แต่
แต่บางคนไม่เข้าใจนะ
เลี้ยงลงครับดูยกที่สองครับ แดงนนทชัยน้ำเงินไตเติ้ลเล็ก อ่าตามต่อยกที่สอง แม่วันนี้ เราได้เพื่อนนะมีคนเยอะครับสนุกมากครับ ทีบเอาไว้ไตเติ้ล ไตเติ้ลทีบนนทชัย ไตเติ้ลทีบนนทชัย ไตเติ้ลทีบ เท โช เขาน่าเอ็นดูมันเฮ้ยน่าเอ็นดูมันที่ปุ่มมันไตเติ้ล ไตเติ้ล ไตเติ้ลนนทชัยนนทชัย เอาแม่ใจมันใช้ได้ครับนนทชัย